โอเคครับ ก็มาพูดถึงไอเทมของ Hayate กันครับ ซึ่งไอเทมของ Hayate ที่ผมจะแนะนำทุกคนก็คืออ่ารองเท้าตีไวนะครับ ซึ่ง Hayate เป็นตัวละครที่ต้องใช้ความไวในการโจมตีนะครับ มันก็เลยจำเป็นมากที่ต้องออกความเร็วโจมตีนะครับ ก็คือรองเท้าตีไวนั่นแหละครับ ปกติแล้วเราจะออกเป็นทาอาทารอนนะครับ แต่ว่าต้นเกมนะครับผมแนะนำให้ออกเป็นโชริเคนก่อนนะครับ มันจะได้ความเร็วโจมตีมา ยี่สิบ แล้วก็ damage นะครับ ซึ่งเราจะไม่ออกทารอนต้นเกมนะเพราะว่า ถึงแม้มันจะมีประโยชน์ในการดูดเลือดก็จริง แต่ว่าอ่าความสามารถจริงๆของทารอนก็คือละลายแทงนะ ซึ่งต้นเกมมันไม่มีตัวหนาขนาดนั้นนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ Hayate ชอบที่สุดก็คือ อ่าสำคัญที่สุดก็คืออ่าสลิสตีนครับ ซึ่งมันได้หลายอย่างมากเพราะว่า Hayate ต้องการ cri ต้องการตีไว แล้วก็ต้องการการซีซีนะ ความสามารถของสลิสตินก็คือมันจะช่วยต้านสถานะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเราออกรองเท้าการซีซีเลยนะครับ ถ้าเราติดคีนะย้ำนะ ถ้าเราตีติดคีก็จะการสถานะ สามชิ้นนี้ก็จะทำให้เราแบบครบเครื่องนะครับในช่วงต้นเกมนะครับ พออ่าหลังจากนั้นชิ้นที่สี่นี่สำคัญเลยนะ ปกติแล้วทุกคนจะอ่าโฟกัสที่ว่า damage ใช่ไหมถ้าฝั่งตรงข้ามมี fighter สัก สอง ตัวหรือว่ามีแท้งนะครับ มันจะเป็นตัวหนา สาม ตัวเลยนะ ซึ่ง Hayate จะต้องอ่าทำความเสียหายได้เยอะที่สุดต้องแบบต้องจ่าย damage อ่ะเออก็ก็สามารถเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนหรอกคือซื้อทารอนต่อต่อจาก ชิ้นที่ สอง ได้เลยนะ คือถ้าเราซื้อทารอนปุ๊บชิ้นที่ สอง จะเปลี่ยนเป็นทารอนเลยนะ ประมาณนี้อันนี้ในกรณีที่เราต้องการ damage แล้วก็ละลายแท้งหรือว่าละลายตัวหนานะ เราเกมนำไงเราก็ damage พอแล้ว เราจะสร้างความปั่นป่วนให้ฝั่งตรงข้ามเราก็ใช้ไอ้นี่นะ เฮลกะนะครับเฮลกะหรือว่าขวาน slow นะครับเฮลกะเอทนั่นแหละ ซึ่งไอเทมก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ เอ้ยช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะประมาณนี้อ่ะมันจะมีการเวทด้วยนะครับ ดูสังเกตดูนะครับ จะมีเกราะมีต้านเวทมีพลังชีวิตนะครับ แล้วก็เวลาเราโจมตีธรรมดาหรือใช้ skill หนึ่งนะอ่าศัตรูจะ slow นะครับ แล้วเราก็จะได้ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เป็นทารอนต่อได้เลยถ้าออกไปแบบนี้นะครับ ก็จะได้เซตแบบพอดีเลยนะ หลังจากนั้นอยู่ที่เราเลือกแล้วนะครับ เราต้องการอะไรต่อครับ ถ้าเราต้องการ damage หนักๆก็อันนี้เลย cri นะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลเวลาเราใช้ skill แบบว่าต่อเนื่องแล้วมาติด cri มันก็จะแรงนะครับ ต้องการ damage หนักๆเลยนะ ก็ออกเป็นดาบแดงก็ได้นะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายแล้วแต่ความชอบเลยนะ เป็นขวาน เอ้ยไม่ใช่เป็นเคียวก็ได้ หรือว่าเป็น อ่าก่อเกิดก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเจอเวทแบบหนักจริงๆ เจอตัวโป๊กลิเลน่าแลสอะไรพวกนี้คือ เราแบบเกิดขึ้นมาก็ตาย คือแบบว่าไม่สามารถยืนได้เลยอ่ะ เราก็ออกเป็น อ่า Melodious of Troy ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถ กันฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ แต่ผมจะเซตไว้แบบนี้แบบมันกำลังพอดีเลยนะ คือความเร็วโจมตีมัน ร้อยห้าสิบ กว่าๆบวกกับ rune นะ rune ที่ผมใช้ก็คือ rune ตีเร็ว ยี่สิบหก นะครับ เป็น rune แบบ basic พื้นฐานเลยนะอ่ะมาถึงพลังแฝงของ Hayate นะครับ ก็คือผมจะใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับ เป็นพลังแฝงที่ combo กับความเร็วโจมตีนะ เพราะว่าไอตัว Holy Summoner นะครับ มันจะมีความสามารถในการอ่าเวลาเราตีเร็วนะครับ ยิ่งตีเร็วเท่าไหร่ไอตัวนี้ก็จะตีเร็วตามแล้วก็จ่าย damage ได้ต่อเนื่องนะครับ คือเอาง่ายๆคือ Hayate มันออกของตีไวอยู่แล้วนะ ถ้าเราเอาไอดีมา มันก็จะช่วยเราจ่าย damage ครับ ซึ่งความเสียหายมันเยอะนะครับ ไอตัวนี้มันช่วยตีแบบแรงมากๆเนาะ แบบค่อนข้างที่จะโกงนะ เอามาตอดเอามาอะไรได้หมดเลยเซตได้แบบนี้นะครับสำหรับพลังแฝงครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมกันได้เลยครับ โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ขอให้สุขสันต์วันปีใหม่กันทุกคนนะครับ ก็ปีนี้อาคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีใหม่เลยนะ ก็ผมก็จะมาเล่น step อะไรที่มันแบบอาเล่นตำแหน่งที่มันแปลกๆนะครับ เป็นอะไรที่ใหม่ๆแล้วก็คือผมจะเล่น Hayate เลนกลางนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นนะ ก็คือเคยเห็นมันผ่านแหละ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้เล่นกัน แต่ผมแนะนำเลยนะ step แบบว่าเออไม่ใช่ step combo แบบว่าวีร่า roam แล้วก็ Hayate กลางเนาะ เอามาจ่าย damage ช่วงต้นเกมถึงกลางเกมโคตรโกงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ อย่างแรกก็เคลียร์กลางเหมือนปกติ แล้วก็อ่า เดินไปตัด wave บนนะครับ ซึ่งก็เป็น ภารกิจของเรานะครับ ถ้าเราตัดป่าฝั่งตรงข้ามได้เยอะที่สุดก็จะ ทำให้ฝั่งตรงข้ามจนแล้วก็เราจะรวยนะครับ ก็อันนี้ผมกด rank มาสามคนนะครับ เป็น rank คอนต้นๆนะครับ มาเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็เล่นกับวีล่าแล้วก็ฟลอเรนติโนนะครับ โอเค เรามา gank เลย โอ้โหแรดแรดมันรู้เยอะว่ะ ปล่อย skill ยัดๆไปครับโคตรแรง แล้วก็ผมมากับอาใช้พลังแฝง combo กับ Holy Summoner ด้วยนะ เวลาเราตีไวมันก็จะไอ Holy ที่แบบว่าสีเหลืองๆที่มันตามตูดเราอะเออ มันก็จะตีตีตามนะครับ ตีไวตามนะ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์กลางแล้วกันนะ เอเลนดอร์เขาจบแดงนะ แต่ว่าเขาโดนเราตัดตัวเล็กไปตัวหนึ่งนะ ก็ถือว่าเขาจะเสีย อ่า timing การฟาร์มแล้วก็เสียการเงินไปนะ โอเค เดี๋ยวเรามาตัดต่อ เอ้ยเฮ้ย เอาครับ เดินใส่ได้เลยนะ โอเค ได้อีกตัวหนึ่งเข้าแดงได้นะเนี่ย เข้าแดงได้นะ ดักแล้วกันครับ ต้องมีคนมาแหละ แล้วต้องมาแล้ว มาเปล่าวะ รอครับ เอ้ย อ้าว เฮ้ย มาจริงว่ะ เอาเอาแบบนี้ตายนะ วีล่าหัวใจเรียบร้อย ตาย ตี โบ๊ะ เรียบร้อย แต่ first blood ไปครับ เห็นป่ะ combo โคตรง่ายนะ โอเค เราเวทแดงต่อเลยครับ ความหิวของเรา มาดิ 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 เฮ้ย มาสิ เฮ้ย มาหมดเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ เกินไป โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย แต่ทีมเรามาไม่ทันเหรอวะ ฝั่งตรงข้ามเขามาสี่เลยนะ โอ้โห เกินไป ตายเลย ก็ combo นี้คนอ่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะเห็นเขาเล่นกันครับ แต่ว่าผมก็จะเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันโกงจริงๆนะ มันแรงนะครับ ช่วงต้นเกม เอ้ย หลบไปก่อนหนึ่ง step คือแบบมันแรงเพราะว่าวีล่าแล้วก็ Hayate ด้วยนะ คือเขาจะออกทรอยเขาก็กัน Hayate ไม่ได้ ถ้าเขาจะออกอ่ากันอ่าเกาะสะท้อนหรือว่า ของกันเป็นเกาะเออมันก็กันวีล่าไม่ได้นะครับ มันก็ช่วงต้นเกมถึงกลางเกมก็จะโกงนะ combo นี้นะ โอเคผมจะดัก ผมจะเน้นดักเลยนะ ผมกับวีล่าจะเน้นดักเลยนะ มาครับผมจะเล่นให้ดูนะว่า Hayate เลนกลางมันเป็นยังไงนะครับ บางคนที่แบบไม่ค่อยชอบแบบว่าคอนเทนต์แบบนี้ก็ขออภัยด้วยนะคือผมชอบเล่นเลนกลางอยู่แล้วไงผมก็เลยจะเล่นตัวที่ผมอยากเล่นนะครับก็ ก็ถ้าคนไหนเล่นกับเพื่อนก็ลองเอาไปทำได้นะแต่ตอนนี้เราต้องมาตัดตัวเล็กต่อครับผมให้วิล่าดักนะวิล่าไม่ต้องออกพุ่มนะผมเล่นกับทุยเอ้ยหลบมาเอาดิโอ้โหตายเรียบร้อยโอ้โหโคตรโคตรโคตรแรงเลยทุกคนดูดิวิล่าหัวใจนี่คือแบบเตรียมตัวขิดได้เลยนะเตรียมตัวลาโลกได้เลย คือแบบ เด็กสตาร์ก็เด็กสตาร์เหอะมาดิมาดิใครฟรีครับตีตีไม่กล้าเล่นกับเราเอ้ยตีตายนะเฮ้ยตายนะผมไขนะมาดิมาดิ ulti ยัดไปครับโอ้โห step นี้ยังไงคอเอาตายแล้วเนี่ยตายไปเนี่ยอุ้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 ย skill skill ว่าวไอ้เหี้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โหโคตรแรงผมกลับบ้านเลยแล้วกัน แต่ดูเหมือนว่า ตรงกลาง wave มาพอดีนะผมไม่ไปดีกว่าผมเคลียร์ wave ก่อนนะครับเสียดายเงินนะเดี๋ยววีล่าขโมย wave กูไปหมดนะเฮ้ย ถอยก่อนครับ มา เหมือนตรงกลางวีล่าจะโดนไล่นะโอ้โหวีล่ากูตายแน่มาช่วยครับผมมา skill ยัดไปบดีบดีบดีโอ้ไม่น่ารอดวีล่าโอ้โหตาย โอ้โห flicker โยกไปครับโอ้โหไม่ถึงแล้วอีกโอ้โหเกินไปไม่ทันว่ะไม่เป็นไรครับเราหนีก่อนครับโอ้โห เฮ้ยคิวเลนกับไวโอต้องไปเก็บซากนะเพื่อนได้ปะเนี่ยเอาเราเคลียร์กลางแล้วกันนะเราไม่ทันแล้วนะ skill เราไม่พอนะครับปล่อยเพื่อนเล่นไปครับ โอเคเราต้องกลับบ้านเฮ้ยโอ้โหสวยได้อยู่ได้แทงอยู่นะโอเคผม warp แล้วกัน คือตานี้นะครับเป็นตาที่แบบว่า ฝั่งตรงข้ามจะเล่นยากมากๆโดยเฉพาะแรสนะครับเพราะว่าเวลาแรสเดินเติมเกมนะครับแรสจะต้องเดินตัดแม่น้ำนะถ้าจะให้เดินไวนะแต่ว่าพอเราพอแรสเจอวีล่ากับ Hayate เข้าไปแรสจะเสียเปรียบนะเพราะว่าวีล่ามัน combo ชุดเดียวหายไงแล้วผมก็ ulti ยัดทีก็ตายแล้วนะครับก็คือแบบมันค่อนข้างโกงนะแต่ว่า late game เราจะไม่มีแท้งยืนนะครับก็ประมาณนั้นแหละก็ต้องเล่นต้นเกมให้หนักนะครับ late game ก็ต้องหาพื้นที่ในการยืนแล้วก็คือแรงแรงแต่ว่าไม่มีคนยืนค้ำให้นะเนี่ยผมก็จะดักพยายามดักเผลอๆแล้วเขาขี้เกียจเดินอ้อมนะเขาก็จะโดนเราแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเขาอ้อมก็ไม่เป็นไรนะเราก็จะพยายามแบบว่ายึดแม่น้ำตรงกลางไว้นะครับ ดูเด็กซ่าดูนะเอาเด็กซ่าหัวใจไปแล้วเอา ulti ยัดเข้าไปเห็นปะ combo นี่ตายเลยเห็นปะ ง่ายๆครับ combo แบบว่าถ้าใครโดนหัวใจวีล่าแล้วแบบไม่สามารถ skill หนีได้ก็คือโดน combo ผมตามตายแน่นอนครับค่อนข้างได้แรงนะโอเคเรามารับ wave กลางต่อนะครับตาม step เลยนะครับ และเราและเขาสู้เราไม่ได้เลยนะเพราะว่าเขาแบบเติมไฟช้ากว่าเราแบบแบบนั้นแบบ แบบช้ามากอ่ะเออเขาไม่กล้าเดินตัดแม่น้ำนะเขาก็ต้องอ้อมนะเฮ้ยแต่แบบนี้ไม่น่ารอดนะเพื่อนต้องถอยแล้วเพื่อนผม flick ออกแล้วเอ้ยไม่ใช่ flick ออก skill สองออกตีตียังไงช็อตนี้ยังไง skill ยัดไปก่อนครับไม่ไหวนะเพื่อนเราไม่ไหวแล้วนะอุ้ยแต่แต่ไอระดอมามุมนี้เอาเอาเอาตายนะเฮ้ยตายนะเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหผีเสื้อมามุมนี้ก็เสร็จเราดี ตายไป เฮ้ยไม่กลับดีกว่าเก็บเลือดครับเคลียร์ wave ต่อครับอ่าหน้าที่ของเราก็คือเคลียร์ wave แล้วก็เดินเกมนะครับตัวเราแบบค่อนข้างจะเดินเกมไวแล้วก็เคลียร์ wave ไวมากเนาะ skill หนึ่งทีเดียว wave ก็หายแล้วนะ โอเค warp ต่อกลับบ้าน อ๋อเป็นทารอนต่อเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการเอามาละลายแท้งนะครับเวเลสไม่ก็ลัมเบอร์นะโอเคพอเรากลับถึงบ้านเสร็จ อ่าเราก็ต้องแบบว่ากลับไปรับ wave กลางเหมือนเดิมครับ step การเล่น mage ง่ายๆหรือว่าไม่ใช่ mage หรอกคือ mid lane ทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ patch ปัจจุบันเนี่ยไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็น mage เลนกลางแล้วนะถ้าเรากดกับเพื่อนเราสามารถโยกเอาตัวอื่นมาเล่นเลนกลางก็ได้นะเพราะว่าประโยชน์ของ mid lane คือการเติมเกมนะครับการเติม fight นะครับเอาตัวไหนก็ได้ที่เติม fight แล้วก็เล่นดีๆแล้วก็เราต้องมั่นใจนะแต่ว่าตอนนี้ต้องมาเอาเอรันดอร์ก่อนนะเอากลับมาแบบนี้ตายอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเรียบร้อย คือเขาเล่นยากมากนะทั้งเอรันดอร์ทั้งแรสนะครับเพราะว่าเจอวีล่ากดหัวใจล็อกหัวไปก็ตายนะครับ เอาเอาเด็กสตาร์ถ้าไม่กลับตายนะโอเคเราได้ป้อมนะครับเรามาบนสี่เราน่าจะมีโอกาสได้ป้อมบนนะครับข้างล่างเหมือนจะโดนยำนะแต่ว่าถ้าเรา trade ป้อมบนไปเราก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับโอเคเห็นปะดูวีล่าเดินนะเห็นปะเรากับวีล่าเดินแบบว่าเรายึดยึดพื้นที่ฝั่งเขาไปนิดนึงแล้วนะคือแบบได้เปรียบแล้วนะเอ้ยเอาดิอายัด ulti ไปยังไงตายมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินไปโอ้โห เฮ้ย แรดโอ้โหผมอุตส่าห์มั่นใจวีล่าหัวใจเสร็จ ulti ยัดคิวเลนไม่เข้าเลยนะช็อตเมื่อกี้ไม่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 ตีสักนิดนึงเลยนะคือแบบมอแต่ไปเคลียร์ creep นะไม่เป็นไรครับถือว่าพลาดครับเราห้าวเองนะ มากลับมาตั้งหลักกันต่อนะครับก็คือพลาดไปเมื่อกี้โอเคมังกรเอาเอาลัมเบอร์ลัมเบอร์ลัมเบอร์ยกโอ้โหโดน stun ไม่เป็นไรครับใครไปก่อนใครไปก่อนตีตีเอา ulti ยัดเลยกันโอ้โหเรียบร้อยแตก แบบว่าไม่น่ารอดนะ เพราะว่าฝั่งเราได้เปรียบแล้วนะ snowball หนักๆครับ snowball ก็คือการแบบว่าเพิ่มความอาการได้เปรียบทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆจนถึง late game นะครับเราจะได้เปรียบสะสมไปเรื่อยๆนะครับก็เรียกว่า snowball นะครับก็เอาง่ายๆผมอธิบายไม่ค่อยเป็นว่ะแต่ว่าก็ก็คือการได้เปรียบนั่นแหละแต่ว่าก็จะค่อยๆได้เปรียบไปทีละนิดทีละน้อยนะ โอเคแล้วก็ให้ให้แบบว่ายืนห่างๆไว้นะให้วีร่าได้ดักนะเฮ้ยแต่แรกเขารู้รู้เยอะว่ะเขาไม่กล้าเดินผ่านนะ เราเดินให้วีล่าเดินอ้อมไปเลยโอเคดูดูวีล่าเดินนะครับเดินโคตรโคตรลึกอ่ะคือแบบว่าใครเข้าใกล้วีล่ามีโอกาสตายสูงนะ โอเคครับเคลียร์กลางครับเราก็เดินนะเห็นปะเรากับวีล่าเดินแบบสองตัวคู่กันเลยนะเจอใครกลางแม่น้ำคือโอกาสตายสูงนะ ถ้าเจอฮะเอ้ยเอาเฮ้ยเอรันดอร์แบบนี้อ่ะหัวใจ ulti ยัดเลยครับ ตายไปเลยเฮ้ยไปไหนวะเอามันกลับเงาครับน่าจะตายแหละโอเควีล่าเก็บได้อยู่ คืออ่าเอรันดอร์มันกลับเงานะเมื่อกี้ก็โดนวีล่าเราดักอยู่ดีนะครับตายแล้วเห็นปะเราได้ฮิวกะมาแล้วนะ เราจะไคฟรีเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะหาจังหวะเล่นก่อนนะครับ เด็กสตาร์เด็กสตาร์ ตีตี skill โอ้โหหลบได้ไม่เป็นไร มาดิดี flicker ก่อนครับเดี๋ยวโดนดัก flicker ก่อนเดี๋ยว ulti ดักกูอีกกูตายอีกอะผมไม่รู้ว่าใครจะมาเติมนะเพราะ map มันหายนะผมเห็นแค่ลัมเบอร์กับเอ็กต้าไงผมกลัวคนอื่นมาเติมนะไม่เป็นไร เสีย flick ไปก็ยังดีนะโอเคเราจะออกคลิปเป็นคลิปสตินะขี้เหลืองนะครับขี้สีเหลืองๆนะครับเพื่อเอามาเพิ่ม damage นะครับที่จริงจะออกเป็นดาบแดงก็ได้ตามที่ผมบอกต้นคลิปเนาะแต่ว่าแล้วแต่เลยนะแต่ผมชอบขี้มากกว่านะ โอเค ตรงกลางอ่ะเอาตายเรียบร้อยโอ้โหวีล่าเรามาเจอแล้วพอดีว่ะ ผมก็ไม่เห็นไม่ทันสังเกตนะดีละที่วีล่าคอโบไปตายโอเคเรามาเอามังกรต่อนะครับ jungle เราเอ้ยฟาร์มมึงเอามังกรหน่อยเพื่อน ไม่สนโลกอะไรเลยฟาร์มเราเนี่ยดูดิจะรออะไรวะนั่นน่ะ จะรอฆ่าเหรอโอ้โหเอาฝั่งตรงข้ามมาแล้วเอาเอาเอาโอ้โหโดนยกอยู่เนี่ยขนาดหลบแล้วนะ skill ยัดไปครับ ลัมเบอร์ตายเนี่ยเรียบร้อยตาย ดูดิฟาร์มไม่ค่อยสนใจมังกรเลยนะ ฝั่งตรงข้ามเขาเอาไปหมดแล้วเนี่ยไม่เป็นไรครับเราก็ยังโอเคอยู่นะครับยังได้ kill มา เราน่าจะได้ป้อมล่างแหละนะครับ ก็ Hayate เป็นตัวที่เก่งมากๆใน patch นี้นะ carry ที่เก่งที่สุดเลยนะผมเอาพูดตรงๆก็คือมีอ่า Hayate กับ เขาเรียกว่าอะไรวะเออเอลสุนะที่แบบว่าตัว top tier เลยนะที่ควรจะหยิบนะเฮ้ยแต่แรชอยู่โอ้โหมันแรงอยู่นะ top tier เลยนะในการจะหยิบมาเล่นนะครับก็แนะนำให้ Hayate หยิบเอ้ย Hayate หลุดก็หยิบนะครับแต่ผมฉีกไงผมเอาไปเล่นเลนกลางไงเออเอลสุก็สามารถเล่นเลนกลางได้นะแต่ผมเอา Hayate มาดีกว่านะเพราะว่ามันพลิ้วกว่าแล้วก็ damage ต่อเนื่องกว่านะ โอเคเรายังไม่ไปไหนนะเราอยู่ตรงอาเลนล่างอยู่นะครับถ้าเราไปกลางเดี๋ยวแบบไม่ทัน wave อยู่ดีนะคนอื่นน่าจะเคลียร์ อยู่ระวังพุ่มนะเราต้องเช็คพุ่มก่อนอ่าไม่มีครับเตรียม skill ไว้รอเลยนะ อันตรายนะครับ late game แล้วตัวเราก็เป็น carry ตัวหนึ่งแหละนะครับ โอเคเราดักพุ่มกับวีล่าดีกว่านะครับอันนี้คือผมเข้ามาในพุ่มนี้นะ มันจะต้องมีคนมาสักคนหนึ่งแล้ววะ มีใครมาหรือเปล่ามีใครมาหรือเปล่า เอาลัมเบอร์มาครับเฮ้ยเอาเฮ้ยลัมเบอร์รู้ได้ไงอ่ะโอ้โหเกินไปมันพุ่งเข้ามาเลยอ่ะไม่เป็นไรครับถอยก่อนเพื่อนเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะหรือว่ามันเดาวะ ไม่เป็นไรครับ skill อ่าไม่โดนอีกวิ่งหลบมามาดีมาดี อุ้ยแรงอยู่นะเอ้ยแรดอะไรเอ้ยแรดโชว์ท่าเซียนอะไรเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย แรดเก็บวีล่าเราไปแต่ว่าโชว์ท่าเซียนเมื่อกี้พุ่งใส่วีล่านะ โอเคเราถอยก่อนนะครับเพราะว่าคู่หูเราตายห่าไปแล้ววีล่าเออเราก็ต้องถอยนะ ถ้าเราไม่มีวีล่าเราจะ combo ยากนะก็เหมือนเอาง่ายๆคือถ้าวีล่าหัวใจใส่ใครผมก็ รอ combo ต่อนะมันจะได้แบบว่าใช้ skill ได้ต่อเนื่องนะแต่ถ้าไม่มีวีล่าเราก็เล่น safe safe หน่อยเพราะว่าเราก็คือ carry ตัวหนึ่งนะก็อันตรายเหมือนกันนะโอเคกลับบ้านก่อนนะครับไปรีเลือดนะครับเดี๋ยวมารับ wave ต่อนะครับ เอาเด็กตาดันป้อมบนอยู่แบบนี้ผมว่าผมน่าจะได้แหละถ้าเขาไม่มี ulti นะผมน่าจะฆ่าได้ ผมไล่เลยแล้วกันนะครับ skill ครับ skill ไปเฮ้ยวีล่าเอ้ยไม่ใช่วีล่าดีเด็กต้าเขาโอ้โหดูเลือดมันดีเด้งเยอะเกินแต่ไม่เป็นไรครับ ulti หมดแล้วเรารอสวนนะเออเอาเอาเฮ้ยไหลนะไหลนะอะไรนะเฮ้ยไหลนะเฮ้ยเรียบร้อยแตกโอ้โหโคตรแรง Hayate ผม คือเด็กต้าเป็นตัวที่เก่งนะถ้ามี ulti แต่ว่าเขา ulti ไปแล้วไงก็ก็กระสอบทรายชั้นดีให้เรานะครับตีฟรีไปครับเราแรงอยู่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรา น่าจะเดินเกมไปเอา dark ได้นะเพื่อนสิบเอ็ดนาทีแล้วเราเอา dark ก่อนมันจะเป็นตัวใหญ่นะก่อนจะเป็นโหมดกลางคืนอะ เพื่อนต้องไปเอาแล้วไปครับฟาร์มเราไปป่วนป่วนแถวแถว dark แล้วนะ อืมตรงกลางเคลียร์ก่อนนะต้องเอา dark แล้วเพื่อน เอา dark ไหม ถ้าไม่เอา dark ผมจะอยู่ตรงนี้นะ ดักนะไม่เอา dark ผมดักนะ ไม่เป็นไรครับผมดักไปก่อนครับโอเคฟาร์มเราเอา dark ไปแล้วนะ รอครับรอรอรอ แวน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 เอาแวนแวนไหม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 ตายแล้วโอ้โหเรียบร้อยตายสวย คนค่อนข้างที่จะแรงนะเออผมพูดรินรินพันหมดแล้ว โอเคเดินเกมต่อเนื่องครับผม ตัวเราแบบ ทั้งแรงวีล่าก็แรงนะแต่ไม่มีคนยืนโอ้ยดูดิดูดิอู้ยแรงนั้นแรงนะแรงนะแรงนะละลายทีนี่ไหลเป็นน้ำเลยนะแทงอะ เด็กตาตีแล้วถอยครับทุกคน ถอยเพื่อนถอย ผมอยู่หลังๆไว้นะให้วีล่านำนะ โอเคเราปล่อยมังกรเอ้ยเราปล่อย Dark Slayer นาคีตรงกลาง เดี๋ยวเราขึ้นขวาพร้อมกันนะโอเคเคลียร์ creep ครับเคลียร์เสร็จแล้วเราโยกไปขวาต่อเลยนะครับ เดินเกมต่อเนื่องแล้วทุกคนดูวีล่าสังเกตวีล่าเดินนะวีล่าจะเดินสูงๆไปนะเพราะว่าวีล่าหัวใจแล้วใครก็ตายหมดเลยนะ อ่าพุ่มนี้พุ่มไม้กินคนนะทุกคน พุ่มดักตายยังไงก็ตาย ยังไงก็ตาย อุ้ยถอยก่อนโอ้โหลัมเบอร์ ulti อีกแล้ว โอ้ดีดูดิอูไหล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 เป็นน้ำฆ่ามันคิวเลนสวยเพื่อนไม่ใช่คิวเลนดิฟอร์เรน โอเคครับกลับมาเลนกลางครับหน้าที่ของเราครับรักษาเลนกลางให้ดีที่สุดนะดูดิเคลียร์โคตรไวนะ skill หนึ่ง skill เดียวก็หมดแล้วนะ แรดเช่นนี้หรือเปล่ารอวีล่าหัวใจอาเรียบร้อย ulti ยัดอุ้ยตายสองเนี่ยอุ้ยเรียบร้อยเลยตายคู่ไปดิครับทุกคนโคตรแรงนะ ไข ไขเรียบร้อยหมดดงอีสปอร์ตตายห้า จบเลยนะครับผมน่าจะจบแล้วแหละโอ้โหช็อตเมื่อกี้คือวีล่าเขาไปจุ๊บแล้วผม ulti ยัดได้ได้สองตัวเลยนะแต่ผมไม่ได้ kill นะเพื่อนได้นะแต่ผมแบบจ่าย damage เยอะไงเออ โอเคจบเลยละกันจบเลยละกัน เกมนี้มันต้องเอาดาวนะโอเคมันเป็นอ่า ไอ ดี นี่ผมเล่น ไอ ดี น้องผมนะ ไอ ดี รองนะครับก็คือ ไอ ดี ไก่นั่นแหละมาเล่นคอนต้นๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์ต่อเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แล้วก็มาเล่นกับเพื่อนด้วยนะเพื่อนผม rank แค่ Commander เองนะก็ต้องเอา rank คอนต้นๆมาเล่นด้วยนะ โอเคก็เป็นยังไงเดี๋ยวมาดู เอ็ม วี พี กันใครจะได้ เอ็ม วี พี นะทุกคน ช้าจังวะเฮ้ยโอ้โห เอ็ม วี พี ไปครับ ได้คอนสองดาวอยู่นะ ไอ ดี นี้อ่ะคือเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆเล่นไปนะช่วงนี้ เอามาเล่นกับเพื่อนเฉยๆนะโอเคครับก็เป็นยังไงบ้างสำหรับการเล่น Hayate เลนกลางนะปีใหม่ก็ต้องเล่นอะไรคอนเทนต์ใหม่ๆหน่อยนะครับทุกคนก็จะเล่นอะไรเดิมๆมันก็จะน่าเบื่อนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ ใครจะเติมคูปองก็ลิงก์ใต้คลิป description นี้เลยครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย